เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime World Tower Defense นะครับ map นี้เนี่ยเป็น map แนว Tower Defense ป้องกันฐานนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยใช้ตัวละครจากอนิเมะสุดเท่นะครับ เพื่อป้องกันฐานของเรานั่นแหละนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate 10 บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ID ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ จริงๆ แล้วเนี่ยผมไม่ค่อยถนัด map แนวนี้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนที่ผม live stream map Grand Peace อยู่นะครับ ก็มีน้องๆ หลายคนนะครับบอกผมว่าพี่ครับลองเล่น map นี้หน่อย เป็น map คนไทยครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเล่น map นี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดก่อนการใส่นะครับ กดมาตรงนี้นี่เลยครับเป็นเมนูนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ฟันเฟืองนะครับ ใส่ไปเลยครับโค้ดมีชื่อว่า Game Release นะครับโอเคครับใส่ไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมใส่ไปแล้วนะครับเราจะได้มาเป็นจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์เนี่ยใช้ในการสุ่มกาชาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเมนูนะครับตรงนี้ก็จะบอกเลเวลของเรานะครับว่า ezcry เนี่ยเลเวลเท่าไหร่ตอนนี้ผมเลเวล1อยู่เลยนะครับยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะเล่นไปแล้วแบบนิดนึงนะครับแล้วก็กดออกมานะให้แบบรู้ระบบนะครับมาสุ่มได้นะครับมี2ตู้ให้สุ่มนะครับแล้วก็จะมีระดับความหายากบอกตรงนี้นะครับ Legend Rare นะครับ 1% Ultra Rare 4% Super Rare 10% ระดับ Rare 35% Common 50% นะครับแล้วก็ดูได้ว่ามีอะไรในตู้บ้างน่าจะอย่างนี้นะน่าจะอย่างนี้นะครับแล้วก็เมนูต่อไปนะครับอันนี้เป็นไกด์นะก็จะเป็นการสอนเล่นนั่นแหละนะครับเข้าเล่นก็เข้าไปในนี้ อันนี้ก็ how to get puzzle นะฮะวิธีการหาได้จากการทำ quest นะครับตามนั้นแหละนะครับทำ quest ลงด่านนะแล้วอันนี้ก็คือ modify นะครับก็คือปรับแต่งตัวละครนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นธาตุนะครับแบบนี้ก็จะมีระบบธาตุมาเกี่ยวข้องด้วยนะอันนี้ก็คือความยากหรือเปล่าน่าจะใช่นะนี่คือระบบอาหารนะครับอันนี้เป็น stage นะครับ condition นะครับน่าจะแบบกำหนดด้วยนะครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยสามารถเล่นได้ในด่านไหนบ้างนะครับแล้วก็ระบบต่อไปนะครับก็คือระบบ train อันนี้ก็คือการอัปเกรดตัวละครนั่นแหละนะมาดูได้นะครับว่าอัปเกรดต้องใช้เท่าไหร่บ้างนะครับก็ดูได้นะน่าจะยิ่งระดับสูงน่าจะยิ่งใช้เงินตรงนี้เยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็น evolution นะครับก็คือevo ตัวละครนั่นแหละ Black Lake evo ไม่ได้ Blossom นะครับ evo ได้นะครับนี่ก็ดูได้ตรงนี้นะครับโอ้โหตัวนี้ evo ได้ด้วยเหรอ โอ้ my god ดีเท่เท่ evo ได้โคจิ evo ได้โงกุล evo ได้เพน evo ไม่ได้ลูฟี่ evo ไม่ได้พวกนี้ก็ evo ไม่ได้ตัวนี้ evo ได้นะครับเงื่อนไข evo ดูได้จากตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมอย่างเช่นโคจินะครับก็คือ summon ตัวนี้มาใช้นะครับ10 รอบทำ damage 2.5 ล้าน ชนะด้วยตัวละครตัวนี้นะครับ 10 รอบแล้วก็วัตถุดิบนะครับพวกนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ modify นะปรับแต่งตัวละครได้นะและตรงนี้ก็คือค่าสถานะนะครับว่าเราใช้ไปแล้วกี่รอบนะครับก็ดูได้ตรงนี้นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูวัตถุดิบนะครับมาดูได้ว่าเราเนี่ยสามารถหาวัตถุดิบนั้นๆได้ยังไงนะครับนี่มันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าหาได้จากไหนนะครับตามนี้แหละนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น quest นะครับมาทำ quest เพื่อรับเป็นจิ๊กซอว์นั่นเองควรทำ quest ให้หมดนะครับทำไปเรื่อยๆนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนเล่นเบื้องต้นอันนี้ก็จะเป็น scoreboard นะครับเห็นไหมมีบอกหมดเลยนะครับอันดับนู่นนี่นั่นนะส่วนตัว map นะครับผมบอกเลยว่า map สวย map สวยเลยนะครับแต่ว่าถ้าซูมเข้าไปใกล้มากหน้ามันจะเบลอนะอันนี้อยากให้หน้ามันชัดอะไม่รู้ปรับยังไงได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะผมจะวิ่งไปลงด่านให้ดูแล้วกันนะครับนี่ warp เข้าสู่ temple นะครับมันจะเป็นด่านหาล็อบบี้ได้เลยนะครับผมลืมบอกนะครับว่า map นี้เนี่ยเซิร์ฟ private นะครับฟรีนะก็ดีมากครับอันนี้ก็เป็นด่านนะเป็นโหมด story นะฮะตรงนี้อันนี้เป็นโหมด infinite นะครับอันนี้เป็น boss raid นะครับก็ดูได้ว่า drop อะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ Gold Rush นู่นนี่นั่นมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมจะลองลงโหมด story stage 1ให้ดูแล้วกันนะครับเลือกได้ว่าจะแบบเป็น hard เป็น insane เป็น normal นะครับเลือกได้3ความยากผมจะลงแบบ normal แล้วกันโอเค ตัว map ก็สวยนะแบบสวยเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทางที่ฝั่งศัตรูออกมานะอันนี้ก็เป็นฝั่งเรานะครับเราต้องกันเนาะโคจิออกมาใช้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยลองใช้แล้วดีมากๆนะครับแนะนำเลยดีจริงตัวนี้ใช้งานง่ายราคาถูกโคตรถูกอ่ะโอเคโคจิมาครับผมจะเอามา2ตัวเนาะเพราะตัวเดียวลองแล้วเคยลองแล้วไม่พอนะครับโอเคผมวางไว้2ตัวนะครับทันปะเนี่ยผมว่าเผลอๆน่าจะไม่ทันนะคุณผู้ชม น่าจะไม่ทันนะครับเนี่ยเผลอๆ ไม่น่าจะทันนะครับได้ปะโอเคทันอยู่โอ้โห เจ๋งแจ๋วนี่หว่านึกว่าจะไม่ทันแล้วผมจะอัพโคจิไปยาวๆนะอัพไปเลย300อัพไปตัวเดียวพอนะครับ auto skip ได้ตรงนี้นะอันนี้ก็คือบอกจำนวนเงินนะครับแต่ว่าก็ดูตรงนี้ได้นะแล้วก็อันนี้เป็น meat ก็คือระบบเนื้อไม่รู้ใช้งานยังไงเหมือนกันนะครับนี่คือสกอร์ของเรานะดูได้นะครับดูได้ตรงนี้นะเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากนะครับนี่ก็ประมาณนี้แหละเอาจริงนะครับนี่โอเคอัพไปอีกตัวแล้วกันเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะครับไม่ทันกินแล้วเนี่ยเอาจริงโอเค โอเคน่าจะทันสบายมาก สวยขอลองซันจิหน่อยว่าจะแบบเหล่ท่อหล่อเท่ขนาดไหนนะครับซันจิเราโอ้โหซันจิ โอ้โหเท่จัด อัพซันจิไปครับอัพไปขั้น3แล้ว ปุ๊บโอ้โห เท่ว่ะคุณผู้ชมโมเดลคือดี โมเดลคือดีมากอัพไปต่อครับ level max แล้วโอ้ระยะกว้างมากระยะโจมตีแบบกว้างมากๆเลยนะครับฮามอนได้หรือเปล่าปึ๊บอ๋อนี่เห็นไหมคือพวกนี้มันไม่ให้ใช้นะครับตัวละครที่มันล็อกอยู่อย่างนี้นะก็ขายทิ้งไปเลยนะโอเคคือต้องอ่านด้วยว่ามันใช้งานตัวแบบไหนได้บ้างนะ wave สุดท้ายแล้วนะครับ Boss is coming นะฮะบอสนี่แบบว่าเลือด 14,000นะฮะเลือดเยอะนะเนี่ยแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหานะตรงนี้สบายๆครับเนี่ยเตะพรุนหมดอะบอกเลยเตะพรุนหมดจังหวะนี้โอ้โหหน้าแหกหมดอะทีนี้ ดูสบาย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 ครับ สมกับเป็น stage แรกด่านแรกนะ เรียบร้อยครับ เคลียร์แล้วครับผมมาดูของรางวัลที่เราได้นะครับ เราได้เป็นจิ๊กซอว์3แล้วก็ได้มาเป็นวัตถุดิบนะครับ225 นะ โอ้โห เล่นแล้วมันติดนะเนี่ยแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วย คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะถ้าอยากให้เล่นต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ เจอกันครับผม